ตัวนี้นะคะจะเป็นยางกันกระแทกนะคะ ก็ จะมีสนิมนะคะที่ตรงน็อตปลายน็อตนิดนึงนะคะเกาะอยู่นิดนึงยังไม่ได้ใช้โซแนกฉีดนะคะ เดี๋ยวใช้โซแนกฉีดไว้แล้วก็จะ ไม่สนิมก็จะไม่ขึ้นต่อแล้วนะคะ สามนิ้วนะคะ ส่วนของยางนะคะ สามนิ้วแล้วก็ ส่วนของน็อตนะคะ ส่วนของน็อตก็สองนิ้วนะคะ น็อตยาวสองนิ้วน็อตประมาณสิบสองมิลนะคะ ระยะห่างของน็อต สี่นิ้วนะคะ จากปลายนี้มาสู่ปลายนี้นะคะสี่นิ้ว ก็เดี๋ยวเราไปเซลกันนะคะยางกันกระแทก